อ่ะ
เดี๋ยวนะพอนะ
เออ
โฟกัสตั้งกล้องหรือยัง
โอ้
ตั้งแล้วอ่า
ที่เอเตอร์หน่อยวะ
อ่าหนึ่งไม่ไม่ไม่อยู่ตรงนี้สิ เออ ใช่ให้ปู่เห็นเล็งปู่หล่อๆนะ
อ่า
ให้เห็นเต็มที่นะ อย่า
<laughs>
ตรงอื่นไม่ต้องโฟกัสโฟกัสที่ปู่ อ่าหนึ่งสาม
หนึ่งสองสาม
อ่ะกราบสวัสดีครับพี่น้องป้องไปเบิร์ดเปเลอเดอร์ มื้อนี้พ่อปู่นาคอยู่ที่บ้านหมัด กันทรลมจังหวัดศรีสะเกษพี่น้อง มางานกฐินของลูกของเต้าลูกแพร่กับอาจารย์พยัคฆ์ ตั้งกองกฐินผับกฐินสามัคคี ที่สิไปทอดอยู่ที่วัดบ้านโอนเด้อพี่น้องเด้อ มาเมื่อคืนนี่สัมผัส มานอนอยู่กับลูกกับเต้านี่แหละเมื่อคืนนี่ฝันดีพี่น้อง ฝันว่ามีผู้หญิงผู้เฒ่า <coughs> มากับผู้ชายผู้หนึ่ง แต่พอผู้ชายน่ะบ่เว้าหรอกแต่ว่าแม่หญิงนั่นดึงแขนนั่นไปหาแล้วก็ ทิ่มใส่หูเนี่ย ว่าได้เลขตัวนี้ มันยังบ่ชัดอีกเด้บัดเนี่ยผัดผ้าจูงแขนหลานไปผัด มีมือว่าเป็นพระว่าซั่นว่าน่ะนะมีมือเดขึ้นมา เทียนที่ตั้งนั่นน่ะเขียนใส่เทียนให้พ่อปู่นาค ซึ่งมันก็ตรงกันกับอันที่แม่หญิงอันผู้เฒ่าเพิ่นว่าใส่หูว่า หนึ่งสามเก้า
โอ้ สามตัวตรงตรง
อ่าหนึ่งสามเก้าแต่ว่า
หนึ่งสามเก้า
อันผู้หญิงน่ะบอกหนึ่งสามเก้าผู้ว่าเป็นมือเห็นแต่มือเดขึ้นมาเขียนเทียนหนึ่งสามเก้าแล้วก็เขียนเลขสามห้าแล้วก็สองเก้าให้อีก
โอ้ให้สองตัวพร้อมบ่พ่อ
อ่าให้สองตัวพร้อมหนึ่งสามเก้าสามห้าแล้วก็สองเก้า หูเมื่อขึ้นมาเมื่อคืนนี่ย่านลืมพิมพ์ใส่โทรศัพท์ไปเมื่อคืนเนี่ยมันบ่เคยฝันจังซี่ อ่าคือมาก็เลยมาเขียนใส่พิมพ์โทรศัพท์ไปก็เลยว่าโอ้ยออกตัวนี้อีหลีคันออกตัวนี้อีหลีนี่ พอผู้นาคว่าสิจัดอยู่เด้นี่มีบ่มีก็สินำใส่นี่ว่าพันคูณพันหมดเด้นี่
อ๋อตัวนี้มันใจพันคุณพันเลยนะพ่อเนาะ
อ่า มันมันบ่เคยฝันจังซี่เนาะอัน เฒ่ายายผู้หญิงมาซิมใส่หูนี่ยังบ่แล้วผู้เห็นแต่มือเด้ขึ้นมานั่นน่ะ
ยังไม่ยกมือขึ้นให้อีกอยู่
เออเด้บ่ยกมือธรรมดาลูกเขียนใส่เทียนแม่ง สมมติว่าเทียนเขาตั้งไว้จังซี่บ่เขาไต่แม่นบ่แต่ว่าเพิ่นน่ะอยู่ในดินจังซี่นะเพิ่นเดแต่มือขึ้นมาเขียนให้หนึ่งสามเก้า
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
สามห้า สองเก้า เพิ่นเขียนให้น่ะผู้ที่เห็นแต่มือขึ้นมานั่นน่ะ
โอ้ ค่ะ
ก็เลยว่าบ้าผู้นี้
เห็นหน้าเพิ่นบ่พ่อ
บ่บ่เห็นหน้าผู้นั้นแต่ว่าผู้หญิงน่ะเห็นหน้าอยู่ผู้น้อยๆจ้อยๆ
อืม
เดี๋ยวผู้น้อยๆจ้อยๆแม่นบ่
คุณน้อยๆจ้อยๆนี่ภูมิยาย อันย่าเอ่อย่าเฒ่าย่าทวด
อืมผู้น้อยๆจ้อยๆนั่นล่ะมาจูงแขนเอามาขึ้นมาซิมใส่หูนี่หนึ่งสามเก้า
ค่ะ
หนึ่งสามเก้าพอจูงแขนไปไปเทียนแต่แง่แต่ ผู้เดขึ้นมาตะมือนั่นน่ะว่าเป็นพระเด้ ว่าเป็นพระแต่ว่าห้องผู้เห็นดอกเนาะเห็นเห็นแต่เด้คือว่าก็เขียนในเขาหนึ่งสามเก้า สามห้าแล้วก็สองเก้าเพิ่นว่านั่นนะก็เลยว่าโอ้ดีใจไรมันขึ้นมาเฝ้าพิมพ์ใส่โทรศัพท์อย่าลืม
อันนี้ของงวดวันที่
งวดวันที่หนึ่งนี่เนาะหนึ่งพฤศจิกา
การหนึ่ง
อ่าเลขใหญ่เด้อพี่น้องเด้อเลขใหญ่เด้อเลขใหญ่หนึ่งพฤศจิกาให้พี่น้องมาพิจารณา ก็จะพากันด่ามาหลายมันเป็นแนวทาง
ค่ะ เป็นแค่แนวทางเนาะพ่อเนาะ
มันเป็นแค่แนวทางผู้ใดมากก็ซื้อไปผู้ใดบ่มากก็แล้วไป มันเป็นอยู่ซ้ำนี้เด้อนี่ละฝากไว้ให้พี่ให้น้องให้ป้าให้ลุงไปพิจารณาเบิดซื้อผู้สุคนละพ่อปู่นาคกับพึ่งจะมาฮอดเมื่อคืนนี่ก็มานอนก็มาฝันดีหาเพิ่น
ค่ะ
หามาภูมิใหม่เนาะ
ค่ะ
อยู่ภูมิเก่าเขามาเลขโดด
อ่า
บอกมือนี่มันก็บ่ออกมืออื่น
อ่า
บอกเลขสามหาก็ไปออกยังออมสินบ่
ค่ะ
ห้าสาม
มาออกเลขเล่าอีก
มาออกเลขแล้วอีกมันเป็นยังคือบ่ออกวันที่สิบหกมันอยากได้เงินบ่จะไหน นะอะไรว่าก็สร้างนะแต่ว่ามื้อนี้มาภูมิใหม่พี่น้องมาภูมิใหม่มาเบิ่งมาเบิ่งหม่องใหม่ว่ามันจะเป็นจังไหน คิดแน่ๆหนึ่งในหันยังมีเลขสามหาอยู่
ค่ะ
สามหาเลขเก้าพ่อปู่นาคอยู่
ค่ะ
ว่าเป็นยังที่เห็นบ่หกเก้างวดก่อนมันมาออกกันมัน
ครับ
มันเป็นอีหยังซั่นน่ะมันยังมามาออกวันนี้เนาะแต่บ่เป็นหยังเนาะแต่ว่าที่แน่พ่อปู่นาคมั่นใจหนึ่งสามเก้าเด้อพี่น้องนะ
ค่ะ
มั่นใจหนึ่งสามเก้า
ครับ
มั่นใจหนึ่งสามเก้าว่าสิอาจพันคุณพันพุ่นล่ะ อ่า เพราะว่าเป็นอย่างที่เอาเอาสุดปลดหนี้รถปั๊บ
เอาชุดนี้ปลดหนี้พัน
เอาทุกคนนี่รถบัตร
สุดนี้ปลดหนี้
คูณพัน
นี่
พันคุณพันเลย
สาธุ
สุดนี้ปลดหนี้พันคุณพันเลยนะพี่น้องเด้อ
ค่ะ โพดนี่อันจะได้ร่วมทำบุญน้ำกันเนาะพ่อเนาะ
อ่าปลดหนี้คันแม่นออกหนึ่งสามเก้าหรือสามเก้านี่ ถึงบ้านลูกแพรพี่แน่นอนเลย
สาธุให้รวยๆปังๆนะแม
อ่าถึงบ้านลูกแพร่ พี่แน่นอนเลยเด้อพี่น้องเด้อเอาฝากให้เป็นอ่าคอคิดไปไว้เป็นเลขคณิตคิดในใจ <laughs> เลขคณิตคิดในใจไว้เด้อพี่น้องเด้อเอาฝากไว้สำนีนะพี่น้องเด้อเอาสบายดีสบายดี
สาธุ